สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมากินย่างเนื้อนะคะ ย่างเนื้อของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย
齐齐哈尔 BBQ，齐齐哈尔这个城市，
齐齐哈尔，
对，
齐齐哈尔
离哈尔滨很远，在哈尔滨的北面，
啊啊！
这个城市，
现在那个内蒙古那个
对，它就属于
叫的方法就好像那个
它属于黑龙江，它跟内蒙古应该是属于挨着的，真正的中国东北。
หลังจากเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนื้อนะคะ จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนนะคะ ว่ามาจากไหนบ้าง ภูเขาลำเนาไพรจากตรงนั้นตรงนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกินกันค่ะ ชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
嗯，先蘸这是麻酱料，然后再蘸干调料。
这个
啊，先蘸麻酱，蘸完麻酱再干调。
吃吃，然后麻酱、
麻酱蘸完蘸干调，这叫干调。
干条、干条，
对，干的调料。
干的东
嗯，
对，
干的调料里面有好多材料。香不？是不是很香？
嗯，好吃，你不吃啊？
我吃，我这不有吗？
好。
嗯，行吧，五色造型你还录？
จบไปแล้วนะคะกับการกินเนื้อย่างของจีน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ